อีจง Channel พาเที่ยววัดธาตุน้อยพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราเดินทางจากนาสารมาด้วยรถไฟ ตอนนี้เป็นเวลา 8:24 เราจะพาเข้าไปในวัดธาตุน้อยกัน ดูให้จบรับรองได้บุญทุกคน มาถึงแต่เช้าคนยังไม่เยอะ เราก็เดินเข้าไปในวัดกัน ได้ออกมาทำบุญทั้งทีหน้าตาก็จะสดใสร่าเริงเป็นธรรมดา หลังจากผ่านประตูวัดเข้ามาแล้วเราก็เตรียมบูชา ดอกไม้ธูปเทียนและหมาก และร่วมทำบุญตามอัธยาศัย หลังจากได้ดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปจุดธูปและเทียนที่ทางวัดจัดให้บริการ ตั้งใจนะจะได้บุญกันให้เต็มที่เลย เสร็จแล้วเราก็มาติดทองที่องค์หลวงพ่อ คนยังไม่เยอะเลย เราก็เก็บบรรยากาศรอบๆให้ ตรงนี้จะเป็นประตูสู่สวรรค์มีหลวงปู่ฤาษี ตรงนี้จะเป็นด้านในของใต้ฐานพระเจดีย์ ก็จะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มากมาย เราก็ติดทองทำบุญ นำเงินที่คุณยายฝากทำบุญใส่กล่อง ด้านล่างใต้ของเจดีย์ก็จะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มากมายเลย ตรงนี้เรา พระพุทธรูปที่อยู่ด้านล่างมีเยอะจริงๆ แต่ละองค์ล้วนเก่าแก่ มีการจุดเทียนบูชาพระพุทธรูป และด้านนี้จะเป็นรูปปั้นแม่และลูก ส่วนของบูชาที่คนนำมาถวายก็จะเป็นเครื่องใช้เด็กอ่อน รวมถึงรูปภาพเด็กอ่อน คาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของแม่และลูก จากนั้นเราก็เดินรอบๆใต้ฐานพระพุทธ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนจะมีพระพุทธรูปนอน ซึ่งมีความใหญ่โตมากสวยงาม เสร็จแล้วเราก็มากราบขอพรขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ นี่เป็นบริเวณรอบๆของวัดมีความสวยงาม ด้านนี้จะเป็นส่วนของพระบาทของพระพุทธรูปมีอักขระต่างๆด้วย บรรยากาศในวัดค่อนข้างร้อนแนะนำให้เอาร่มหรือหมวกมาด้วย และสำหรับวันที่ไปจะเป็นวันส่งตายายก็จะมีการเตรียมเครื่องทำบุญต่างๆ จะเป็นขนมลาขนมข้าวพองและขนมต่างๆของภาคใต้ งานส่งตายายหรือทางชาวใต้เรียกว่างานบุญศาสตร์เดือน10หลังจากที่เราเดินชมมาในวัดเรียบร้อยแล้วเราก็เดินออกมาที่ศูนย์ซื้อของฝากกันเพื่อมาดูว่ามีของอะไรขายบ้าง ภายในศูนย์ของฝากก็จะมีของขายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินของทางนครศรีธรรมราชหรือว่าเครื่องประดับต่างๆตุ้มหูยาหม่องยาหอมยาดมยาลมมีครบขายทุกอย่างเลยนะ ของฝากต่างๆก็มี เราก็มาซื้อน้ำระกำกิน 1 แก้วในราคา 20 บาท รสชาติหอมหวานหอมกลมกล่อมกำลังดีเลย แม่ค้าใจดีแถมมาให้อีก 1 เม็ดเลย ซึ่งน้ำระกำนี้ถ้าไว้นานๆมันก็จะมีความเป็นแอลกอฮอล์ออกมา ก็จะมึนๆนิดๆอร่อยดีเหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราก็มาลองชิมดู รสชาติหอมหวานกำลังดี ไม่หวานไม่เปรี้ยวมากเกินไปอร่อยเลย เสร็จแล้วเราก็มาเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ เผื่อดวงงวดนี้จะรวยรางวัลที่ 1 นะ ยังมีเวลาเหลือเราก็ขึ้นไปสำรวจชั้น 2 ของใต้องค์พระเจดีย์ก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ และหีบศพพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เราก็รอดเพื่อความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ด้านนี้จะเป็นโลงที่เคยบรรจุศพของหลวงพ่อท่านคล้ายนะ เราก็ทำบุญไปอีก 20 บาท ด้านนี้จะเป็นทองที่ติดกับเสาเยอะมากเลย ติดทุกที่เลย ชาวบ้านก็คือศรัทธามากๆกับพ่อท่านคล้ายของทางภาคใต้ พระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่แบบมีความเก่าแก่และสวยงามมากๆ บรรยากาศภายในก็สวยงามเลย มีสถาปัตยกรรมภาพวาดต่างๆสวยงาม เสร็จแล้วเราก็เดินออกมาด้านนอกเพื่อที่จะไปสำรวจด้านอื่นกันต่อของวัด เดินมาถึงเจดีย์เราก็กราบที่เจดีย์เพื่อขอพรความเป็นสิริมงคลอีกครั้งหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นการหล่อพระพุทธรูปที่จะมีงานสำคัญในวันรุ่งขึ้น บรรยากาศภายในวัดสวยงามแดดจัดสวยกำลังดี แนะนำให้เอาร่มมาด้วยนะทุกคน ทำบุญเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรกินหน้าวัดเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆหน้าวัดซึ่งอยู่ตรงข้ามวัดเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา1ถ้วยราคา 30 บาท อร่อยมากๆเลย แว็บแรกที่ชิมคือกากหมูดีมากๆเลย เพราะว่าป้าเขาทำเอง เราก็ฟาดไป1ชาม เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินกันต่อ สำรวจรอบๆวัด คือก๋วยเตี๋ยวเขารสชาติดีมาก น้ำซุปหอมกำลังดี รสชาติดีไม่ใส่ชูรส ส่วนหมูและลูกชิ้นต่างๆ โอเคเลยทีเดียว อร่อยมากๆ ธรรมดา 30 พิเศษ 40 ถ้าใครอยากจะเบิ้ลก็เบิ้ลได้เลยนะ คุณป้าเขาใจดีมีน้ำบริการฟรีด้วย เผลอแป๊บเดียวก็หมดชามเรียบร้อย เราก็เตรียมตัวกลับได้เลย จากนั้นเราก็มานั่งรอรถไฟ ซึ่งวันนี้เลทไปประมาณ 1 ชั่วโมง ส่วนตั๋วเราก็ซื้อขากลับมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราขึ้นตู้สุดท้ายนะ คนแน่นมากเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ